สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ JM23 Football Indy นะครับ ใน part ของ Just Run Do นะครับ ผมได้ออกวิ่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับปีนี้ สองพันยี่สิบสาม หลังจากห่างหายไปนาน ก็เป็นรายการแรกสำหรับปีนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรายการ Pink Park Run นะครับ แถวจุฬานะตอนนี้ก็มาอยู่แถวจุฬาก็เป็นรายการแรกของปี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง เคยมาวิ่งแล้วนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะ ก็หายไป สี่ ปีนะหลังจากโควิด ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นไงบ้าง แล้วก็ จะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดสตาร์ทแล้วนะครับ เหลืออีกห้านาทีจะปล่อยตัว ก็มา warm รอใกล้ๆจุดสตาร์ท ทุกคนก็เตรียมพร้อมรอนับถอยหลังพร้อมๆกัน คนก็พอประมาณนี่ เราจะออกสตาร์ทตรงนู้น เราอยู่หลังๆหน่อยเพราะเราไม่ใช่ขาแรง ตอนนี้ก็ปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวิ่งเลาะถนนมาเรื่อยๆ วิ่งไปพร้อมกับรถเลย วิ่งแข่งกับรถไปเลย ก็จะวิ่ง ประมาณรอบๆจุฬาไปเรื่อยๆ ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะการจราจร แน่นหน่อยเพราะ มันจะวิ่งได้แค่เลนเดียว
ตอนนี้วิ่งมา กิโลกว่า กำลังจะออกพระรามสี่ ถนนพระรามสี่แล้ว ในทางนี้ก็ จะเลี้ยวซ้ายวกกลับไปจุฬาอีกที ตอนนี้ถึงสามย่านมิตรทาวน์แล้ว กำลังเลี้ยวซ้ายไปพุ่งตรงไปจุฬา อีก หกเจ็ดโล ตอนนี้เราวิ่ง ผ่านสวนมาแล้วครับ คราวที่แล้วที่มาเขาจะเอาสวนไว้ตอนช่วงท้ายของ ของการวิ่ง แต่มาปีนี้เขาสลับ เราก็เลยไม่ได้เห็น ความสวยงามของสวนนี้ ในตอนวิ่งนะครับ มันก็เลยดูจะมืดๆหน่อย น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไร เผื่อคราวหน้าเขาจะเปลี่ยนรอบ อ่ะไปต่อครับ หลังจากเราวิ่งผ่านสวนร้อยปีไปแล้วก็ มาวิ่งเข้า สนามชุบจุฬา ตอนนี้วิ่งผ่านมาแล้ว ก็กำลังตรงไปเดี๋ยวจะหาทางออกจาก จุฬาฝั่งนี้เพื่อไป อีกฝั่งหนึ่ง โอเคก่อนเข้าเส้นชัย เดี๋ยวรีวิวสนามวิ่งก่อน แหมเสียงอาจจะดังไปหน่อย เดี๋ยวจะเดินรีวิวไปนิดนึงก่อนเข้าเส้นชัย ก็หลังจากออกจากจุดสตาร์ท เราก็จะวนไปที่ สามย่าน แล้วก็ เราก็จะเข้าไปที่ อุทยาน ร้อยปีนะครับเราวิ่งในอุทยานสักพักใหญ่แล้วก็ออกมาเข้าสนามจุ๊บ ก็คือเข้ามาที่จุฬาอีกครั้งหนึ่งเข้าสนามจุ๊บ ปีนี้เขาเปลี่ยนเส้นทางการวิ่ง จากปีก่อนนู้นนะครับไม่ได้วิ่งข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้ว อันนี้จะวิ่งอยู่แค่ฝั่งทางนี้ก็คือจากสนามจุ๊บก็วิ่งเลาะมาเรื่อย แล้วก็วิ่งออก ไปชน มาบุญคลอง แล้วก็เลี้ยวซ้าย พอชนมาบุญคลองเลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งมาอีกสักพักหนึ่งก็ได้เข้าสนามศุภ ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีพอสมควรเพราะผมไม่ได้เข้าสนามศุภเป็นยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ก็เป็นสนามศุภในช่วงเช้าตรู่ ก็ขนลุกอยู่พอสมควร ใครใครอาจจะ ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศนี้คงไม่ไม่ไม่ทราบ ไม่รู้ได้ แต่สำหรับพอเวลาเข้าไปในสนามศุภมันจะมีมนต์ขลังของมันอยู่นะครับ ก็ได้วิ่งหนึ่งรอบ แล้วก็ออกมา อีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งประตูเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยในช็อตสุดท้ายตอนนี้เส้นชัยอยู่ข้างหลังผม พอดีผมเดินมารีวิวก่อนเดี๋ยวจะ ตรงนั้นมันเสียงดัง โอเคก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะเดินกลับเข้าไปที่ จุดเส้นชัย ก็วิ่งเอา วิ่งเอาบรรยากาศ บรรยากาศการตื่นเช้าว่าเดี๋ยว อีกเดือนหน้าเราจะมี มาราธอนที่โคราชแล้วก็มาราธอนที่กรุงเทพ สองทัวร์นาเมนต์ติดๆก็เลยมาชิมลางบรรยากาศไว้ก่อน ก็สนุกดีครับก็ใครว่างๆก็ปีหน้าเชิญได้รายการนี้สนุกดีสั้นๆไม่ยาวมากเก้ากิโลโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการเข้าเส้นชัยกัน ไปครับ ครับแล้วก็จบไปสำหรับรายการวิ่งรายการแรกนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะรายการ Pink Park Run ที่จุฬานะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสั้นๆ เก้า กิโล ก็อย่างที่บอกครับเราก็มาชิมลางบรรยากาศในการตื่นเช้าในการบรรยากาศของการวิ่งนะครับก็สนุกดีถ้าใครสนใจก็มาได้ในปีถัดๆไป ก็วันนี้ก็ขอตัว ลาไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวรอพบกับรายการถัดไปที่จะวิ่งในรายการยาวๆอีกสองรายการนะครับมาราธอนอีกสองรายการ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝากติดตาม JM23 Football Indy ใน part ของ Just Run Do ไปด้วยแล้วเดี๋ยวดูกันว่าคราวหน้าเราจะไปวิ่งที่ไหนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บาย ความสนุกของการวิ่งไม่ได้อยู่ที่วิ่งอย่างเดียวนะครับก็อยู่ที่ตอนสุดท้ายด้วยในการที่จะหาของกินอร่อยๆเดี๋ยวเราจะพาชมของกินกันอีกทีก่อนจะปิดคลิป ดูว่าวันนี้ได้อะไรกลับไปกินบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน ของกินเพียบเลือกกินไม่ถูกเลยเดี๋ยวจะหาโจ๊กกินดีกว่าตอนนี้เขามีโจ๊กด้วยจะไปกินโจ๊กกินก๋วยจั๊บ ดูว่าจะยัดอะไรลงไปได้บ้าง
โอ้ อาหารอร่อยและสดชื่นมากๆฮะ โอ้ สุดยอดครับ นักวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกๆคนครับ เป้าหมายเดียวกันหมดนะฮะนั่นคืออาหารคงจะ
หยิบได้เลยค่ะ มีชานมกับชาเขียวมะลิค่ะ อันนี้เขียวมะลิค่ะ
เอาชานม
หยิบได้เลยค่ะ
ครับขออีกขวดได้ไหมครับ ขอบคุณครับ